ครั้งนั้นแล โกกาลิกะภิกษุ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นแล้ว ได้ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วนั่งณที่สมควรข้างหนึ่ง แล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ เป็นผู้มีความปรารถนาชั่วช้า ตกอยู่ในอำนาจความปรารถนาชั่วช้า เมื่อโกกาลิกะภิกษุกล่าวเช่นนี้แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสกะโกกาลิกะภิกษุว่า ดูก่อนโกกาลิกะ เธออย่าได้พูดอย่างนี้ ดูก่อนโกกาลิกะ เธออย่าได้พูดอย่างนี้ เธอจงทำใจให้เลื่อมใสในสารีบุตรและโมคคัลลานะ สารีบุตรและโมคคัลลานะทั้งสองรูป เป็นผู้มีศีลเป็นที่รัก โกกาลิกะภิกษุได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นครั้งที่สองว่า พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีพระวาจาน่าเชื่อถือ มีพระวาจาน่าปฏิบัติตามก็จริง ถึงกระนั้น พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ก็เป็นผู้มีความปรารถนาชั่วช้า ตกอยู่ในอำนาจความปรารถนาชั่วช้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ได้ตรัสกะโกกาลิกะภิกษุเป็นครั้งที่สองว่า ดูก่อนโกกาลิกะ เธออย่าได้พูดอย่างนี้ ดูก่อนโกกาลิกะ เธออย่าได้พูดอย่างนี้ เธอจงทำใจให้เลื่อมใส ในสารีบุตรและโมคคัลลานะ สารีบุตรและโมคคัลลานะทั้งสองรูป เป็นผู้มีศีลเป็นที่รัก โกกาลิกะภิกษุ ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นครั้งที่สามว่า พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีพระวาจาน่าเชื่อถือ มีพระวาจาน่าปฏิบัติตามก็จริง ถึงกระนั้น พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ก็เป็นผู้มีความปรารถนาชั่วช้า ตกอยู่ในอำนาจความปรารถนาชั่วช้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ได้ตรัสกับโกกาลิกะภิกษุเป็นครั้งที่สามว่า ดูก่อนโกกาลิกะ เธออย่าได้พูดอย่างนี้ ดูก่อนโกกาลิกะ เธออย่าได้พูดอย่างนี้ เธอจงทำใจให้เลื่อมใสในสารีบุตรและโมคคัลลานะ สารีบุตรและโมคคัลลานะทั้งสองรูป เป็นผู้มีศีลเป็นที่รัก ทันใดนั้นแล โกกาลิกะภิกษุ ลุกจากที่นั่ง ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า ทำประทักษิณแล้วหลีกไป ก็เมื่อโกกาลิกะภิกษุ หลีกไปได้ไม่นานนัก ได้เกิดเป็นตุ่มเล็กๆ เท่าเมล็ดผักกาดขึ้นเต็มตัว ต่อมา ตุ่มเหล่านั้นโตขึ้นเรื่อยๆ จากขนาดเท่าเมล็ดผักกาด เป็นขนาดเมล็ดพุทรา เมล็ดกระเบา ผลมะขามป้อม ผลมะตูมอ่อน ผลมะตูมแก่ จากนั้น ตุ่มเหล่านั้นก็แตก ทั้งน้ำหนองน้ำเลือดก็ไหลริน ต่อจากนั้น โกกาลิกะภิกษุ ได้ถึงมรณภาพ ด้วยอาพาธนั่นเอง ครั้นถึงมรณภาพแล้ว ได้ไปเกิดในปทุมนรก เพราะมีจิตอาฆาตในพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ ครั้งนั้นแล เมื่อปฐมยามผ่านไปแล้ว ท้าวสหัมบดีพรหม มีรัศมีงามยิ่งนัก ยังพระเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างไสวไปทั่ว แล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นแล้ว ได้ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วได้ยืนอยู่ณที่สมควรข้างหนึ่ง แล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โกกาลิกะภิกษุมรณภาพแล้ว และได้ไปเกิดในปทุมนรก เพราะมีจิตอาฆาตในพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ ท้าวสามบดีพรหม ครั้นกราบทูลดังนี้แล้ว ได้ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า ทำประทักษิณแล้ว อันตรธานไป ในที่นั้นนั่นเอง ครั้นล่วงราตรีนั้นแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสบอกภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อคืนนี้ เมื่อล่วงปฐมยามไปแล้ว ท้าวสามบดีพรหม มีรัศมีงามยิ่งนัก ยังเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างไสวไปทั่ว แล้วเข้ามาหาเราถึงที่อยู่ ไหว้เราแล้ว ได้ยืนอยู่ณที่สมควรข้างหนึ่ง แล้วได้กล่าวกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โกกาลิกะภิกษุมรณภาพแล้ว และได้ไปเกิดในปทุมนรก เพราะมีจิตอาฆาตในพระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท้าวสหัมบดีพรหม ครั้นกล่าวคำนี้แล้ว ได้ไหว้เรา ทำประทักษิณแล้ว อันตรธานไป ในที่นั้นนั่นเอง เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกษุรูปหนึ่ง ได้กราบทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ประมาณอายุในปทุมนรก นานเท่าไรพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ ประมาณอายุในปทุมนรกนานนัก ยากที่จะทำการกำหนด ประมาณอายุนั้นได้ว่า นานเท่านี้ปี นานเท่านี้ร้อยปี เท่านี้พันปี หรือว่าเท่านี้แสนปี ภิกษุนั้น ทูลถามอีกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็พระองค์ สามารถทรงทำการเปรียบเทียบให้ได้ไหม พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ เราสามารถทำได้ แล้วตรัสว่า เปรียบเหมือน เกวียนบรรทุกงาของชาวโกศล ซึ่งบรรทุกงาได้20ขารี ทุกๆ100ปี จะมีคนมาหยิบเมล็ดงาออกจากเกวียนครั้งละ1เมล็ด ดูก่อนภิกษุ ด้วยความพยายามนี้ เกวียนบรรทุกงาของชาวโกศล ซึ่งบรรทุกงาได้20ขารีนั้น พึงสิ้นไปหมดไป เร็วกว่า ระยะเวลาเท่านั้น ยังไม่ถึง1อัพพุทธนรกเลย ดูก่อนภิกษุ ระยะเวลา20อัพพุทธนรก เท่ากับ1นิรพุทธนรก ระยะเวลา20นิรพุทธนรก เท่ากับ1อภพนรก ระยะเวลา20อภพนรก เท่ากับ1อตตนรก ระยะเวลา20อตตนรก เท่ากับ1อหหนรก ระยะเวลา20อหหนรก เท่ากับ1กุมุทนรก ระยะเวลา20กุมุทนรก เท่ากับ1โสคันธิกะนรก ระยะเวลา20โสคันธินรก เท่ากับ1อุปละกะนรก ระยะเวลา20อุปละกะนรก เท่ากับ1ปุณธรีกะนรก ระยะเวลา20ปุณธรีกะนรก เท่ากับ1ปทุมนรก ดูก่อนภิกษุ สำหรับภิกษุโกกาลิกะ เข้าถึงปทุมนรกแล้ว เพราะมีจิตอาฆาตในสารีบุตร และโมคคัลลานะ พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้สุคตศาสดา ครั้นตรัสไวยากรณภาสิทธินี้จบแล้ว ได้ตรัสพระคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ผรุสวาจาเปรียบเหมือนผึ่ง ที่เกิดอยู่ในปากคน เป็นเครื่องบั่นทอนตัวเองของคนพาล ผู้กล่าวคำทุพภาสิทธิ์ ผู้ที่สรรเสริญคนที่ควรนินทา หรือนินทาคนที่ควรสรรเสริญ ย่อมก่อโทษเพราะปาก เขาย่อมไม่ได้รับความสุขเพราะโทษที่ก่อขึ้นนั้น ความปราชัยถึงต้องเสียทรัพย์ในเวลาเล่นการพนัน ยังมีโทษเพียงเล็กน้อย ส่วนผู้ที่มีใจประทุษร้ายในท่านผู้ปฏิบัติดีนี้มีโทษมากกว่า บุคคล ที่กล่าววาจาชั่ว และตั้งใจชั่วไว้ ชอบติเตียนพระอริยเจ้า ย่อมตกนรกตลอดกาล อายุประมาณ 136,000 นิรพุทธะ กับอีก5 อัพพุทธะ